เปิดรายชื่อทีมที่จะมาไทยวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 กลับมาจัดที่ไทยในรอบ 3 ปี ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียว กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในสัปดาห์ที่ 3 ของการแข่งขันในรอบแรก โดยจะมีอีก 7 ทีมเดินทางมาแข่งขันที่ประเทศไทย นั่นก็คือบราซิล ญี่ปุ่น แคนาดา โครเอเชีย เนเธอร์แลนด์ อิตาลี และตุรกี โดยจะทำการแข่งขันทีมละ 4 นัดในสนามนี้เพื่อเก็บคะแนนเข้าสู่รอบสุดท้าย การกลับมาจัดรายการวอลเลย์บอลระดับโลกในรอบ 3 ปีของไทยในครั้งนี้เป็นการกระตุ้นต่อมความตื่นเต้นของแฟนลูกยางได้ดีเลยทีเดียวสำหรับปีที่มีการแข่งขันที่ดุเดือดและหลายรายการในปี 2023 1. บราซิล ทีมรองแชมป์โลกที่ได้ชื่อเรื่องสปิริตและความไม่ยอมแพ้จัดเต็มแทบทุกรายการแข่งขัน เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีแฟนคลับชาวไทยอยู่เยอะพอสมควร หากได้เจอบราซิลในบ้านอีกครั้ง ก็จะเป็นนัดที่น่าติดตามอีกหนึ่งนัด การเจอกันครั้งล่าสุดเราก็ได้สู้อย่างสูสีและสนุกแพ้ไปแค่นิดเดียวเท่านั้น ก็อยากจะเห็นสาวไทยแก้มือกับทีมบราซิลอีกครั้งเช่นกัน 2. ญี่ปุ่น เอเชียเพื่อนรักของเราถึงแม้ในปีนี้ 2 ครั้งที่เจอกันทั้งชุดใหญ่และชุดสำรอง เราจะแพ้ไป 0-3 เซต แต่ก็ยังเป็นคู่ต่อสู้ที่อยากเจอในสนามไทย การเจอกันที่ไทยครั้งล่าสุดในเนชั่นลีก 2018 เราแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย อยากเห็นภาพการเล่นแบบนั้นในไทยอีกครั้งสำหรับญี่ปุ่นเองการเล่นท่ามกลางเสียงเชียร์ของไทยก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ซึ่งก็จะเป็นการพิสูจน์นักกีฬาของเราด้วยกับความกดดันจากการคาดหวังของกองเชียร์ 3. แคนาดา ในชิงแชมป์โลกทำเราผิดคาดกับการที่เขาสามารถเอาชนะเราไปได้ ก็อยากให้มาลองเจอกันในไทยในบ้านดูอีกครั้ง หากชนะเราได้อีกก็แสดงว่าไทยเองก็ต้องพัฒนาฝีมือเพิ่มขึ้น เพื่อทิ้งห่างทีมอันดับใกล้เคียงกัน เพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในรายการต่อๆไป 4. โครเอเชีย ทีมหน้าใหม่ของเนชั่นลีกเป็นทีมที่เราต้องเก็บชัยชนะมาให้ได้ เพื่ออันดับโลกและอันดับในรายการนี้ ในชิงแชมป์โลกเหมือนโครเอเชียจะสติหลุดกับสปีดบอลของเรา มาครั้งนี้ต้องเล่นท่ามกลางกองเชียร์ไทย ก็มีหลายจุดให้โครเอเชียต้องปรับปรุงเพื่อมาเจอทีมไทยเหมือนกัน 5. เนเธอร์แลนด์ในปีนี้เราไม่เจอเนเธอร์แลนด์เลย จึงทำให้ยังไม่ทราบว่าไทยชุดใหม่ของเราจะแพ้ทางเหมือนที่ผ่านมาหรือไม่ เพราะเชื่อว่าในปี 2023 เนเธอร์แลนด์น่าจะเป็นหนึ่งทีมที่มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเยอะ ต้องดูว่าสามารถปรับระบบทีมได้ทันหรือไม่ในรายการนี้ เนื่องจากครั้งที่ผ่านมากว่าทีมจะเข้าที่ก็เล่นกันนัดหลังๆเหมือนกัน 6. อิตาลีของหนักเลยทีเดียวสำหรับทีมนี้ ทั้งมีการเล่นเร็วและบอลสูง ในการเจอกันครั้งล่าสุดเล่นเอาสาวไทยของเราไปไม่ถูกเลยทีเดียว แต่ยังไงก็ตามแฟนกีฬาหลายคนก็อยากให้อิตาลีจัดชุดใหญ่มา เพราะอยากเจอดาวตบขวัญใจแฟนๆ ซึ่งในทีมนี้ก็มีหลายคนที่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับไทย แต่ถ้าจัดชุดใหญ่มาจริงๆ ก็ไม่ขอเจอในสนามนี้แล้วกัน เพื่อชัยชนะในบ้านของสาวไทย 7 ตุรเคีย คงจะเป็นอีกทีมที่ต้องการล้างตากับสาวไทยเป็นอย่างมาก หลังจากแพ้เราไปในชิงแชมป์โลก ก็ต้องลองมาวัดกันกับกองเชียร์และสาวไทยในบ้านอีกครั้ง หลังจากเราโดนกองเชียร์ตุรเคียเล่นงานในรอบไฟนอลครั้งที่ผ่านมา ทีมนี้ก็เป็นทีมที่มีแฟนชาวไทยเยอะเช่นกัน ด้วยมีสาวไทยไปเล่นในลีกตุรเคียทำให้มีนักกีฬาหลายคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา ตั้งแต่ปี 2016 ที่นุสราไปเล่น จนถึงตอนนี้ที่มีอัชราพันธ์และชัชชุออนเล่นอยู่ โดยจะมี 3 ทีมที่ไทยจะไม่ได้เจอคือ จีน โดมินิกัน และบัลแกเรีย ก็ต้องมารอดูกันว่าในสนามไทยเราจะต้องเจอทีมไหนกันบ้าง และในเนชั่นลีกปี 2023 ก็เป็นอีกครั้งที่น่าติดตาม โดยเฉพาะในสนามไทย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เก๊ทโต TURE ID อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ